เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทยสาขาสันติอโศก วันนี้ยินดีนำเสนอข้าวผัดดอกเกลือค่ะ โดยนำเสนอโดยคุณอ้อยแฟนนเสกนะคะ มีส่วนประกอบและส่วนผสมอะไรบ้างคะ
ส่วนประกอบอันดับแรกนะคะ ตัวหลักเลยคือข้าวซ้อมมือนะคะ หุง แล้วก็ผักที่จะมาผสมกับข้าวก็คือผักสีสีนะคะ ในที่นี้คือสีเขียวของถั่ว สีส้มของแครอท สีขาวของข้าวโพด และสีเหลืองของฟักทองค่ะ แล้วก็ตัวที่จะปรุงรสนะคะสำหรับเราใช้ดอกเกลือค่ะ
เราไปชม การสาธิตวิธีทำเลยนะคะ
อันดับแรกนะคะ เราใส่ cooking oil ค่ะ ลงไปนิดหน่อยนะคะ พอไม่ให้ข้าวเนี่ยติดกระทะค่ะ เกลี่ยน้ำมันพอให้น้ำมันมันทั่วกระทะ จากนั้นนะคะ เราใส่ผักตัวที่ สุกยากลงไปก่อนค่ะ ในที่นี้คือข้าวโพดอ่อนนะคะ ตัวที่สองคือแครอทค่ะ ต่อไปถั่วนะคะ ต่อไปฟักทองค่ะ เกลือนะคะ ปรุงรสด้วยเกลืออย่างเดียวค่ะ ประมาณไม่เกินช้อนชาค่ะ ครึ่งช้อนชา เราไม่นิยมทานเค็มนะคะ พอให้กะว่ามีรสปลาแรมปลาแรมแค่นั้นค่ะ กะว่าเกลือละลายเข้ากับผักดีแล้ว เราก็เอาข้าวค่ะ ลงคลุกค่ะ ข้าวผัดดอกเกลือนี่เราจะไม่ค่อยใช้ไฟแรงเท่าไหร่นะคะ ใช้ไฟแรงปานกลาง ได้แล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะข้าวผัดดอกเกลือนะคะ มีประโยชน์มากเลย เพราะว่าไม่มีสารเคมีนะคะ แล้วก็ไม่มีสารปรุงแต่ง ดอกเกลือเป็นเกลือที่ได้จากผิวน้ำมีโพแทสเซียม แมกนีเซียมสูงมาก และมีไอโอดีนสูง เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นอาหารสุขภาพ อันดับยอดเยี่ยมเลยค่ะ เราสองคน ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ